สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชมเหรียญพระพุทธศิลามนต์ วัดทุ่งน้อยครับ ครับก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ครับ ของวัดทุ่งน้อยจังหวัดนครปฐมเรานะครับ เหรียญนี้สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเงินครับ สำหรับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดง ผิวไฟ นะครับด้านหลังเป็นยันหลวงพ่อเงินเลยครับ ครับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนะครับ มีประวัติมากมาย ครับในย่านบ้านเราครับ แถวนครศรีครับก็มีหลวงพ่อดำวัดทุ่งน้อยแล้วก็หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์ซึ่งอยู่ใกล้กันครับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นมีโอกาสแวะเวียนมานะครับก็มาบูชาสักการะกันได้นะครับ ครับศิลปะเท่าที่ผมดูนะครับเป็น ศิลปะสุโขทัยครับ ปางสะดุ้งมาร เหรียญนี้ยังสวยอยู่มากนะครับ ปั๊มพิมพ์ตื้นนะครับแต่ก็มีมิติของความคมชัด ครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับห่วงเชื่อม สวยงามครับสำหรับเหรียญนี้ ธรรมชาติผิวเดิมๆเลยครับ